สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเรา Camper and The Wolf นะครับจะมาแนะนำแหล่งช้อปปิ้งนะครับสำหรับเพื่อนๆ camper แล้วก็เพื่อนๆที่มีความชอบในกิจกรรม outdoor Lifestyle outdoor นะครับวันนี้พวกเราอยู่กันที่ Outdoor Botanica by Element เจ็ดสิบสอง ครับและที่นี่มีอะไรน่าสนใจนะครับไปดูกันเลย มุมนี้นี่คืออลังการมากเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Stanley Osterbox จากอเมริกาแล้วก็มีเยติอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้ว tumbler นะครับ travel mug เนี่ยมีครบเลยแล้วก็เยอะมากให้มาเลือกกันที่นี่นะครับเดี๋ยวนี้จะดูกระติก ตัวเล็กๆสักตัวนะครับไปแช่เครื่องดื่มเย็นๆผมรับรองว่ามาที่เนี่ยมันได้ดูได้เลือกได้แบบสะใจมากๆเลยเพราะว่าตัวอย่าง Osterbox เนี่ยสนใจอยู่นานแล้วนะครับวันนี้ได้มาดูแล้วก็ตัดสินใจเลือกว่าไซส์ไหนที่จะเหมาะกับแคมป์ของเรานะครับของ Camper The Wolf ต้องกลางๆเนาะหรือว่าใหญ่หน่อย <laughs> นะครับนี่มาดูนี่แก้วนะครับ tumbler เนี่ยสเตลลี่ครบเลยมีทุกสี ทุกเฉดทุกแบบนะ travel mug นะครับตัวนี้น่าสนใจมากแปดออเล็กๆนะครับไว้เก็บเครื่องดื่มร้อนซะมากกว่านะผมว่าแล้วก็แต่ว่าเป็นแก้วน้ำเย็นๆในแคมป์ได้เหมือนกันสีสวย tumbler ยอดฮิตนะอันนี้เก็บความเย็นดีมากเป็นแก้ว vacuum นะครับอันนี้จะไปแช่นี่นะต้องแบบแช่เย็นๆนะโอ้โห สดๆอืมนะครับมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกล่องปิกนิกอย่างนี้ตัวนี้แจ๋วมากๆและที่สำคัญนะมาที่เนี่ยเห็นแต่ป้ายแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย <laughs> สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลองมาดูกันได้เหมือนแบบ Otterbox นี่ก็ยังเมื่อกี้เห็นแวบๆถ้าเริ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีเยติอีกนะครับเยติเนี่ยตอนนี้ในเมืองไทยมีทุกทุกแบบทุกแบบทุกสไตล์แล้วไม่ว่าจะเป็นแก้วทรงนี่ไว้ดื่มไวน์อันนี้ก็น่ารักนี่มีที่จับด้วยนะครับแล้วก็มี tumbler นะครับ travel mug นะครับแล้วก็มีเป็นเหยือกใหญ่ๆอย่างนี้เหมือนกันสีสวยด้วยมีครบเลยนะครับที่นี่ตอนนี้เยติในเมืองไทยมีแบบให้เลือกแบบจุใจเลยงูทางนู้นก็ยังมี Earthwell นะถ้าเกิดเป็นพวกแบบ kitchenware พวกแก้วพวกอะไรอย่างนี้ นี่ เฮ้ยอันนี้เท่ดีอ่ะแก้วไว้ใช้ในแคมป์ นี่นะครับอย่างพวกช้อนนะครับ Light My Fire นะครับมีเพียบเลย นะครับทุกสีเดี๋ยวลองไปดูข้างในดีกว่ามีอะไรอีกนะครับ มุมนี้เป็นมุมที่ผมชอบมากมีเก้าอี้นะครับให้ลองเป็นเคลตี้ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวโชว์ในเรื่องของพวกเตาชีวมวลนะครับไบโอไลท์ตั้งอยู่ตรงนี้ได้ mood tone ของแคมปิ้งมากๆก็จะเป็น gadget ทั้งหมดนะครับที่ที่นี่มีก็โชว์อยู่แล้วก็มาลองนั่งเล่นนั่งแบบหยิบจับวางดูนะครับขนาดกระติกไซส์นี้กับเก้าอี้ วางตั้งอยู่มันเหมาะกับการใช้งานหรือเปล่า เพราะว่าที่นี่มันกว้างมากเลยนะครับเขาจัดได้แบบว่าเดินแบบสนุกอะเพลินนะครับ ตั้งแต่เราเดินเข้ามาเนี่ยก็มีให้ดูแบบตื่นตาตื่นใจเลยนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ camper อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นในแคมป์เหมือนกันนะครับ Power Box ก็มีแบรนด์ Go Zero เยอะมากหลายรุ่นนะครับ รวมถึงไฟ แอล อี ดี ด้วย นี่ BioLite ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นี่พัดลม แล้วก็มีทางนี้อีก BioLite ตัวนี้ตัวนี้ work อันนี้สว่างมาก แล้วก็เล่นสีได้ด้วยนะครับ แล้วก็มันมีแอปพลิเคชันที่ใช้กับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ สะดวกมากอันนี้นะครับ นี่จาก BioLite Charger นะครับโซลาร์เซลล์นี่มี gadget เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูทางนู้นกันต่อ ครับและนอกจากอุปกรณ์แคมปิ้งยอดฮิตแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีแฟชั่นตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับสำหรับคน outdoor เลย แต่ที่เตะตาผมมากๆคือขอเริ่มจากเท้าก่อนแล้วกัน KEEN นี่รองเท้า KEEN เยอะมากนะครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือจะเห็นป้ายแดงๆอยู่เยอะมาก มีลดตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์จนถึง ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะที่ผมเห็นเยอะที่สุดเนี่ยนี่นะครับก็จะมีโชว์ หลายแบบหลายสไตล์เลย ผมว่าได้ทั้งครอบครัวเลยนะ เพราะว่าที่นี่มีทุกไซส์ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่ อย่างรองเท้า trail อย่างนี้ก็มีเหมือนกันราคาโดนมากๆ นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เรื่องลดราคาก็จะมีไปตามเขาเรียกอะไรอะคอลเลกชันอะเก่าใหม่คอลเลกชันที่เก่าแล้วก็จะลดเยอะหน่อยนะครับ ใหม่ๆก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่โดนว่ะ เออ นี่รุ่นนี้รุ่นนี้ นี่สีขาวก็เป็นรองเท้า casual outdoor แบบลุยๆ สบายๆ นะครับ นี่สีดำที่หาหากันอยู่นะที่นี่มีหมดเลยอ่ะ นี่คือตรงนี้คือน่าสนใจหมดเลยนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่หน่อยลด สิบเปอร์เซ็นต์คือรับรองว่ามันถูกแน่นอนนะครับ โซนนู้นผมเห็นแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ มีรองเท้าแตะจนรองเท้าแบบทุกอย่างเลย กระเป๋า เฮ้ย สีสวย อ่ะ สองสีเลยนะ สลับด้าน โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อนะครับ มีเสื้อผ้าด้วย ครับและสำหรับแบรนด์เสื้อผ้าก็ไม่ธรรมดานะครับ มีทั้ง Topo Design Gramicci เท่มากๆ ที่นี่ก็มีเหมือนกัน เยอะมากกระเป๋า Kelty นะครับก็มีมาดู Topo Design ตรงนี้ก่อนชอบสีมากสำหรับคนแบบชอบสีสันนิดๆ แต่งตัวแบบสีพื้นๆมินิมอลสลับกับกระเป๋าสีๆเงี้ยเท่มาก อุ้ยอันนี้ เจ๋งว่ะสวยนะ นี่ก็มี Gramicci นะครับ เยอะแยะเลย ที่โดนใจมากคือกระเป๋าเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เฮ้ย อันนี้โดน อ่า ก็มีกระเป๋า Kelty อีกนะครับ โซนนี้เยอะเลยนะครับ ไปจนแบบพวกหมวก เยอะมาก อีกแบรนด์หนึ่งที่ลดมากเลยนะครับ ก็คือ Oakley นะครับ Oakley แบบเสื้อยืดนะครับ เสื้อลำลองแล้วก็กางเกงเยอะมาก คือป้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เป้ Oakley นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยใบนี้ก็มีกางเกงนะครับ มีรองเท้า มีหมวกเยอะมาก หมวก Oakley ที่นี่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สินค้า Oakley ที่นี่เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มาตรงแว่นเนี่ย อยากดูแว่น นี่คือตู้นี้ สองพันแปดร้อย เข้ากับ outdoor มากๆ เดี๋ยวขอลองเลือกแว่นดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆลองมาดูกันนะครับ ที่นี่นะครับ Outdoor Botanica by Element เจ็ดสิบสอง นะครับ อยู่จากแยกบางนาเข้ามานิดหน่อยเองนะครับ อยู่ตรงสรรพาวุธเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม ก็ลองเข้ามาเลือกกันดูนะครับ มีสินค้าที่เยอะมากเป็นแบรนด์ของ Element เจ็ดสิบสอง เนี่ยมารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ เยอะมากจุใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีป้ายลดราคาเนี่ยเยอะมากๆเลย ลองมาชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ด้วย เดี๋ยววันนี้ผมขอไปเลือกของต่อแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ camper ลองมาชมกันแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ Camper The Wolf ครับ